สวัสดีค่ะทุกคนพบกับ PB CACTUS Channel นะคะ วันนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะว่า Mammillaria schumannii นะคะ ตอนนี้ก็เป็นฤดูกาลของเขาเลย เขาบานเยอะมาก วันนี้จะมาสาธิตวิธีการผสมเกสรนะคะ ทั้งแบบที่ใช้พู่กันแล้วก็ถ้าอุบัติเหตุจริงๆ ใครไม่มีพู่กันนะคะ เราก็จะสอนวิธีการใช้มือในการผสมนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ามีขั้นตอนยังไงบ้าง เนื่องจากนะคะ ตอนนี้เรามีชูแมนทั้งหมดสองแบบนะคะ ก็คือชูแมนที่เป็นตัวธรรมดานะคะ แบบนี้ก็จะเป็นหนามเยอะๆประมาณอย่างนี้นะคะ แล้วก็ชูแมนที่เป็นหนามเดี่ยว หน้าตาจะประมาณนี้ ที่มีดอกเดียวนะคะ ขวามือจะเป็นหนามเดี่ยว ต้นซ้ายมือจะเป็นแบบปกตินะคะ เราก็จะทำการผสมแยกกันนะคะ เพื่อให้หนามเดี่ยวเนี่ย บางต้นมันอาจจะไม่เดี่ยวนะ มันต้องมาสองหนามอะไรเงี้ย ให้มันเดี่ยวไปอีกนะคะ เราก็เลยต้องผสมแยกกัน เดี๋ยวนี้เราจะมาดูวิธีการผสม พวกหนามเดี่ยวกันค่ะ ว่ามีวิธีการผสมยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ
อันนี้เป็นชูแมนหนามเดี่ยวบ้างไม่เดี่ยวบ้างหนามกุดบ้างนะคะ อันนี้คือเอามาให้ชมกันค่ะ
เรามาดูวิธีการผสมเกสรนะคะ โดยการใช้พู่กันนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็คือผสม เดี๋ยวหนูจะซูม ช้าๆนะ อย่าเพิ่งเปลี่ยนดอก นี่นะคะ ผสมไปข้ามต้นนะคะ เราก็ปั่นไปเลยข้ามต้น สลับสลับไปเลยนะคะ แต่ว่าถ้าเราอยากได้เมล็ดหนามเดี่ยวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราก็จะผสมอยู่ในกลุ่มเฉพาะกลุ่มที่มันมีหนามเดี่ยวนะคะ เพื่อจะพยายามไม่ให้เขาไปปนกับตัวที่เป็นตัวปกตินะคะ เราจะได้แยกเมล็ดได้ง่ายนะคะ แล้วก็ถ้าในอนาคตเนี่ย เรามีเมล็ดเยอะเนี่ย เราอาจจะแบ่งจำหน่ายนะคะ ให้ทางลูกเพจนะคะ ได้เอาไปฝึกเพาะกันอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ประมาณนี้นะคะ วิธีการผสมเกสรด้วยพู่กันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการผสมเกสรด้วยนิ้วนะคะ เดี๋ยว เดี๋ยวจะหยิบมาสองต้นดีกว่า มันจะได้แบบ
อืม
โฟกัสง่ายๆ นี่นะคะ เราหยิบเกสรนะคะ ขึ้นมา
ตัวผู้
ตัวผู้นะคะ แล้วก็
ตัวเมียคือกลวยนี้
ตัวเมียก็จะเป็นเกสรที่
อืม
อยู่ตรงกลาง ใช่แล้วก็ใส่เข้าไปเลย
อืม
ต้นขอต้นเดิมนะคะ ใส่เข้าไปประมาณนี้ค่ะ จับเข้าไปได้เลยนะคะ วิธีนี้สามารถใช้ได้กับทุกประเภทนะคะ แต่จะให้ดีก็เป็นดอกประมาณแบบพวกแอสโต ชูแมนอะไรที่มันดอกใหญ่ๆนิดนึงอะค่ะ มันก็จะทำให้เราทำได้ง่ายกว่าต้นที่เขาดอกเล็กๆนะคะ ก็ประมาณนี้ค่ะ ซึ่งนะคะเมื่อเราผสมเสร็จแล้วนะคะ ปาจะให้ดูนะคะ ก็ไอตัวดอกที่มันเหี่ยวไปนะคะ ไอที่ปูดขึ้นมาตรงนี้ก็คือจะเป็นเมล็ดในอนาคตนะคะ ซึ่งลักษณะเมล็ดของตัวชูแมนเนี่ยก็จะคล้ายๆพริกเลย จะมีสีแดงเลยนะคะ เรารอให้เขายื่นออกมายาวนะคะ ยาวเลยประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ประมาณนี้ แล้วเราค่อยเด็ดออกมานะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นฝักของเขานะคะ พวกนี้เดี๋ยวเขาก็จะยื่นออกมา แล้วก็จะเก็บออกมา แล้วก็เพาะได้นะคะ ลักษณะของเมล็ดชูแมนเนี่ยเขาจะค่อนข้างแห้งมากเลย คือเรากรีดฝักออกมาค่ะ แล้วก็เทออกมาเมล็ดแทบจะไม่ต้องล้างเลยนะคะ ก็คือสามารถเอาไปเพาะได้เลยค่ะ ซึ่งหลายๆคนนะคะ สงสัยว่าทำไมดอกมันออกเยอะจังนะคะ ก็คือจริงๆอ่ะตัวชูแมนนี่เนี่ยเขาสามารถออกดอกได้ทั้งปีค่ะ แล้วก็ดอกเขาเนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะ ใหญ่ประมาณหนึ่งนิ้วกว่าๆเลย ทีนี้ว่าช่วงไหนที่เป็นฤดูเขาคือเข้าหน้าร้อนประมาณนี้ดอกมันก็จะออกเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครมีชูแมนนี่นะคะ ปลูกมาขนาดไซส์พอๆกันนะคะ เยอะๆ ขนาดเท่าๆกันเนี่ย มันก็จะออกดอกโดยพร้อมเพรียงกันค่ะ แล้วก็ถ้าต้นเขาใหญ่มากๆนะคะ ประมาณไซส์แบบเนี่ย สองสามนิ้วอะดอกเขาจะออกรอบวงเป็นมงกุฎเลยนะคะ เดี๋ยวป้าจะใส่ตัวอย่างดอกไว้ข้างหลังคลิปนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม PB CACTUS Channel นะคะ บ๊ายบายค่ะ